แล้วถ้าเกิดว่าต้องถอดซิลิโคนเนี่ยแนะนำยังไง ถอดที่ไหนต้องเตรียมตัวยังไง ผมคิดว่าแพทย์ที่เป็นศัลยแพทย์เนี่ยสามารถถอดซิลิโคนได้ แต่ว่าการเตรียมตัวเนี่ยก็อยากให้อยู่ในมือของศัลยแพทย์ตกแต่งหรือว่าศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านเต้านมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนที่จะถอดเนี่ยควรจะมีการตรวจร่างกาย ควรจะมีการตรวจภาพทางรังสีด้วยนะครับ ภาพทางรังสีเนี่ยก็คือการตรวจอัลตราซาวด์แมมโมแกรมหรือว่า MRI นะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญนะครับ จะบอกว่าการถอดซิลิโคนเนี่ยนะ เราไม่ได้ถอดแค่แบบเหมือนดึงออกมาอย่างเดียวครับ เราต้องดูด้วยว่าถุงพังผืดรอบๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าพังผืดรอบๆไม่ได้ผิดปกติ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้ถอดอย่างเดียวก็จบ แต่ถ้าเกิดว่าพังผืดรอบๆผิดปกติเนี่ยเราอาจจะต้องเลาะพังผืดบางส่วนที่ผิดปกติออกมาตรวจ หรือถ้าเกิดว่าพังผืดที่เราพบเนี่ยผิดปกติเกือบทั้งหมด เราก็ต้องทำเรียกว่าเป็น en bloc capsulectomy ก็คือว่าเอาตัวแคปซูลที่แข็งๆในรูปอย่างเงี้ยครับออกมาทั้งหมดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าในพังผืดเนี่ยบางทีมีเนื้องอกอยู่ได้นะ ที่สุดที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็คือตัว BIALCL หรือว่า Breast Implant Associated Anaplastic Large Cell Lymphoma นะครับ ก็คือเป็นตัวที่แบบเราพบบ่อยที่สุดเลย ถ้าเป็น BIALCL เนี่ยก็คือแบบเรียกว่าตัวโหดที่สุดแล้วนะครับที่เรารู้จักกันตอนนี้นะครับ ผมเคยทำผ่าตัดเสริมหน้าอกคนไข้อะเราก็ถอดซิลิโคนคนไข้ด้วย ระหว่างทำเนี่ยก่อนทำผมก็จะเช็คแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ก่อน หลังทำก็ตรวจติดตาม ระหว่างทำก็จะคลำดูเนื้อเต้านมว่าเป็นยังไงบ้าง เจอคนไข้ที่มีมะเร็งเต้านมโดยที่ไม่รู้เนี่ยหลายรายแล้วนะครับ เจอเป็น 10 10 รายเลย ถ้าเทียบกับที่เราทำศัลยกรรมหน้าอกมาประมาณสัก 5,000 6,000 รายเนี่ย เจอเป็นน่าจะประมาณ10 รายขึ้นไป ที่การที่เราเตรียมตัวด้วยการแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เนี่ยแล้วเราตรวจพบความผิดปกติของเนื้อเต้านม แล้วเราทำการตรวจก่อนได้ว่าเขามีความเสี่ยง หรือเจอก้อนเนื้อที่เป็นความเสี่ยงมะเร็งเต้านม แล้วเราสามารถผ่าตัดแล้วก็รักษาให้เขาได้